สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พลอยกับมายอยู่กันที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้วิทยาศาสตร์
ท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ
เย้
ไปกัน ตอนนี้เราเข้ามาที่ท้องฟ้าจำลองกันแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันเลย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อาคารที่หนึ่งค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ ในอาคารหนึ่งนะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับระบบสุริยะจักรวาล ก็จะมีพวกดวงดาว หินอุกกาบาต ชุดนักอวกาศใช่ไหมนักบินอว่กาศ
ใช
แล้วก็จรวดต่างๆเลย ที่เกี่ยวกับนอกโลกเนาะ
แต่ว่าทุกคนต้องไปดูกันนะคะ แล้วก็ในอาคารที่หนึ่งนะคะจะมีห้องดูดาวด้วย
ใช่
แต่ว่าทุกคนต้องซื้อตั๋วเข้าเพิ่มคนละห้าสิบบาท
ใช่ ใช่ มีอะไรที่เราไม่เคยเห็นเยอะเลย
ที่เรามา อาคารนี้เพราะว่าเราสองคนนะคะเป็น
ศูนย์กลางจักรวาลใช่
ศูนย์กลางของจักรวาลค่ะ เราก็เลยสนใจอาคารนี้เป็นพิเศษ เดี๋ยวไปดูอาคารต่อไปกันเลย
เย้ อยากรู้กันไหมคะว่านักบินอวกาศเขาใช้ห้องน้ำยังไง อยากรู้ไหม
อยากรู้ต้องไปดูค่ะ
อยากรู้ไหม ไป
ไปดูค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่อาคารสองแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ตอนนี้นะคะอยู่ที่อาคารสองเป็นวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีค่ะ
ค่ะ จะมีเกี่ยวกับพวกหินแร่ธาตุแล้วก็ไฟฟ้าต่างๆ ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่าอาคารต่อไปจะไปดูเรื่องอะไรกัน
และเราก็มาอยู่กันที่อาคารที่สามเป็นอาคาร
อาคารสิ่งแวดล้อมค่ะทุกคน
ข้างในจะมีอะไรกันบ้าง เราไปดูกัน
ไปเลย
ไป
ตอนนี้เราอยู่กันที่โซนมลพิษใกล้ตัวนะคะทุกคนก็จะมีขยะแขวนอยู่เต็มเลย
มีโฟมพลาสติกแล้วก็ขวดพลาสติกต่างๆที่เป็นขยะรอบตัวเรานะคะ สื่อให้เห็นว่าเป็นมลพิษใกล้ตัวของเราที่ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติเปลี่ยนไปค่ะ
ใช่
ตอนนี้เราอยู่กันที่กิจกรรมการแยกการทิ้งขยะนะคะ ก็คือสีเขียวจะทิ้งพวกเศษอาหาร สีเหลืองจะทิ้งเป็นขยะรีไซเคิลค่ะ แล้วก็สีแดงจะทิ้งเป็นขยะอันตราย แล้วก็สีน้ำเงินจะทิ้งเป็นขยะทั่วไปค่ะ สีอะไรอ่ะ
อาคารสี่
อาคารธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีทั้งหมดเจ็ดชั้น
เจ็ดชั้น
มีอะไรกันบ้าง
ต้องไปดูค่ะ
ใช่
โซนหนึ่งถึงห้าเปิดประตูโลกไดโนเสาร์ล้านปีนะคะทุกคน
โอ้โห เปิดประตูมาเมื่อกี้คือ
ได้กลิ่น
เหมือนกลิ่นไดโนเสาร์
ใช่
อาจจะมี อาจจะมีนะ
ไดโนเสาร์อยู่ไง
เดี๋ยวไปเดินไปเลย
คือจะมีแน่นอนไดโนเสาร์
เดินไปดู ว้าย ในห้องจะเป็นสีเหลืองหมดเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ
น่าจะตัดกับตัวไดโนเสาร์ที่เป็นสี
สีอะไร
อุ้ย
สีเขียวปะ
นี่
อุ๊ย อันนี้เป็นอะไร
ที่กกไข่หรือเปล่า
หรือว่าเป็นบ้านไดโนเสาร์
ที่กกไข่หรือยังไง
แล้วมีลาวาไหลลงมา
อุ้ย
แรงเลย
อุ้ย เริ่มน่ากลัวแล้วนะคะ ท่านผู้ชม
นี่ไงโซนสองโลกไดโนเสาร์ เมื่อกี้เราอยู่โซนหนึ่งเป็นกำเนิดไดโนเสาร์
ใช่
เดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันเลยว่า
จะเจออะไรอีกว้าย
อันนี้แหละ อันนี้มันยังไง อันนี้มันโซนอะไรคะทุกคน
อันนี้
นี่ไง เป็นโซนที่สาม มหัศจรรย์ไดโนเสาร์
คือโลกไดโนเสาร์ที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน
ได้เห็นที่นี่แหละ
Amazing มากค่ะทุกคน
วิแล้ว มันตัวใหญ่มาก
ใช่ เฮ้ย อันนั้นคืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เหมือนเป็นวิธีการขุดซากไดโนเสาร์นะทุกคน คือ
โอ้โห คือจึ้งมาก
คือเป็นคนจริงๆอ่ะ แล้วมันขยับได้ จบไปแล้วกับโซนไดโนเสาร์
จึ้งมาก
อาคารสี่ชั้นสอง
เห็นอะไรหลายๆอย่างเลย
เห็นไดโนเสาร์ของจริง
ใช่ แล้วนี่คือ
เดี๋ยวจะไปต่อ
นี่พวกเรากำลังหลบอยู่ในกระดองเต่าใช่ไหม
ชั้นสาม
เดี๋ยวไดโนเสาร์มาเห็น
เพื่อที่ หลบหนีจากไดโนเสาร์กินเนื้อ
ใช่ มันกำลังจะเดินมาแล้วค่ะ เราเราไปกันต่อดีกว่าเนาะ
เราไปกันต่อ
ไปกันต่อ แล้วต้องค่อยๆเนาะ
ออกมาเลย เอา
ไปกันต่อ ชั้นเจ็ด
ชั้นเจ็ด ชีวิตพิศวง
เฮ้ย มันคืออะไร
ต้องไปดู
สงสัยมาก ต้องหาคำตอบไป
จบกันแล้วนะคะกับท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ
ใช่ ได้ความรู้หลายอย่างเลยเนาะเกี่ยวกับพ่วกวิทยาศาสตร์
ใช
สิ่งแวดล้อมต่างๆ รอบตัวเรา เป็นเรื่องใกล้ตัวหมดเลย ถ้าใครสนใจสามารถมาได้ที่ท้องฟ้าจำลอง อยู่
กรุงเทพ
อยู่ที่ บี ที เอสเอกมัยใกล้ๆเลยเนาะ
บี ที เอสเอกมัย ใช่ คือนั่ง บี ที เอส ลงมาถึงเลย
ใช่
ค่าเข้าแค่
สะดวกสบายมาก
ห้าสิบบาท เดินแบบได้สี่อาคารสี่ตึกเลย
ใช่ แต่ละตึกก็มีหลายชั้นมาก
ตอนนี้ ถูกต้อง
ใช่ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะ สำหรับวันนี้พวกเราสองคน ไปกันก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ถ่ายถ่ายวิดีโอเข้าไปดิ ให้เพื่อนๆชม เพื่อนๆอยากดูพลอยเข้าไปไหม อยากดู
อาจจะมี